แวนการ์ด V Series
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์ไมค์วันนี้เราจะมาพากย์การแข่งขันแวนการ์ด Format V รอบชิงชนะเลิศงาน
Regional Championship 2023 ที่ศูนย์การค้า Central พระราม 2
ในวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2566 ถ้าพร้อมแล้ว Stand up the Vanguard
Stand up the Vanguard โดยในวันนี้เป็นการพบกันระหว่าง
แล็กนาล็อกกับแล็กนาล็อกนะครับผมเป็น mirror นะฮะ
โอเคครับ ก็ไม่ต้องลุ้นกันเลยนะครับผมยังไม่หงายตัวเริ่มนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ช่วงเขาเปลี่ยนมือครับผมเราได้มี ban list แล้วนะครับผมถ้าคุณใส่ Male Summoner นะครับ ห้ามใส่มาการเรต้าในกองการ์ดนะครับผม ถ้าใส่มาการเรต้าห้ามใส่ Female Priest นะครับ หรือที่เป็นดอ PG นั่นเองนะครับผม
กันขุด PG กับขึ้นมือเนาะ
ใช่ครับผม แล้วก็ที่สำคัญครับ หูแมวครับผมที่เป็นออเดอร์เกรด2นะครับ ก็ใส่ได้แค่ 1 ใบเท่านั้น
ใบหลักเลยครับผม
โอเคครับผม เรามาดูกันเลยฮะ ว่าเขาจะยังไงครับ อันนี้เขาก็แลก
แต่นี้เป็น
กันสับกองการ์ดไปก่อน
อันนี้เป็น ban list ของ1 มิถุนาเนาะ
มีผลบังคับใช้ 1 มิถุนาครับ
ใช่
ซึ่งงานแข่งจะเป็นช่วงวันที่ 11 ก็คือใช้แล้วนั่นเอง
อือฮึ
โอเคครับ พอดีเลยครับผม เขาก็ stand up Vanguard กันนะฮะ เป็นฝั่งขวาที่เริ่มก่อนนะครับผม
โอเคครับ ride หลุดนะครับผมโอ้โห ride เป็นชิโนบินะฮะแล้วก็เซต
เสียดายนะฮะ ออเดอร์ครับ เกรด1ครับ
Cat Eye Stone นะครับผม
เมื่อเซตครับ สามารถทิ้ง1จน1ได้นะฮะ โอเคครับ
อีกฝ่าย ride ถูกนะครับผมเป็น Wild Rider นะครับ
โอเคครับ โจทย์1นะครับ แล้วก็ได้ Quick Shield ตอนนี้ Quick Shield 20,000 แล้วนะฮะ
ใช่ครับผมแล้วก็เซต
แล้วก็ใช้ ออเดอร์ครับผม เกรด1
Cat Eye Stone เหมือนกันนะครับผม
โอเคครับ ทิ้งฮะ โจทย์1ครับทิ้งเกรด2เลยนะครับ ทิ้งตัวตีด้วย
แปลว่ามีอยู่แล้ว
ตีครับ Vanguard
<laughs> ไไม่ใช่ครับเป็น
front trigger ครับ
draw trigger ครับโอ้โหแสง
ตก draw trigger โอ้โหแสบตา โอ
<laughs> สมกับเป็น trigger เหมือนในการ์ตูนเลยครับผม
้ จริงครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ
โอ้ assist ด้วยโอ้โห
นอกจากจะตกแสงแล้วนะฮะ ยังต้องตี assist นะผม อาการหนักจริงๆฮะ
แต่ก็หาได้นะผมเป็น
โอ้เจอเกรด 2ด้วยครับ
ใช่ female summoner นะครับผม
ใช่ครับผม ก็ถือว่ามาได้ทันเวลาพอดีนะผม อย่างน้อยก็เริ่มก่อน เราก็ได้ขึ้นเกรด2ครับ เพราะถ้าไม่ขึ้นเกรด2นี่ได้เริ่มก่อนนี่ดูแบบแย่นะฮะ
ใช่ครับผม
ไม่มี Quick Shield ด้วยฮะ
แต่ว่าดูยากๆนะผมเพราะว่าเกรด2ก็จะเสริมไม่ได้ครับผมใน soul เราต้องมี
ใช่ครับ
Wild Rider ก่อนครับผม
ให้เป็นเกรด1นะครับผมที่จบ turn ดีดเพื่อนขึ้นมือได้นะครับ กับ front ไปนะฮะ แล้วก็เกรด2ครับ เมื่อลงมาครับ สามารถ counter blast 1 search order ขึ้นมือได้นะครับผม
search ที่เหลือใบเดียวครับผมสิ่งที่เหลือใบเดียว
ใช่ครับ สิ่งที่เหลือใบเดียวนะครับผม ใน deck
Black Cat Ear นะครับผม Black Cat Ear
ใช่ครับ ในใบเดียวฮะ เราจังหวะนี้เซตครับ เมื่อเซตฮะ soul blast 1ครับจั่ว1ครับผม แล้วก็แถวหน้าบวก 2,000 ใน turn ตัวเองนะครับ
นี่ครับออเดอร์สุดแข็งแกร่งนะครับผม
ใช่ครับผม Black Cat Ear
แล้วก็ทิ้งเลยครับทิ้งเป็นหนังสือนะครับผมโจการ์ดหนึ่งใบครับ
ใช่ครับ ก็เกียร์3มีความสามารถที่เอาออเดอร์จากหลุมได้ครับ ตีครับ บอร์ดครับ ตกครับ บอร์ดครับ โอเคครับ เข้า turn จั่วครับ สำหรับฝั่งซ้ายครับ เกียร์2ครับ
อีกฝ่ายมาถูกทางครับผมเรียกว่ามาถูกทางครับผม
ใช่ครับ มาถูกทางแน่นอนฮะ เราก็ได้เป็นเกียร์2ขึ้นมือไปครับ แต่ว่าเมื่อเอาขึ้นมือนะครับ ก็ต้องทิ้งมือ1ใบนั่นเองนะครับ
แต่ว่าก็จะไม่หลุดแน่นอนครับผม
ใช่ครับผม
search เป็น Female Summoner นะครับผม
ใช่ครับฝั
นะครับ search ชื่อ่นี้เท่านั้น
งซ้ายนี่มือเยอะแบบเยอะมากๆเลยฮะ
ใช่
เหมือนอีกฝ่ายบอกให้ทิ้งก่อนหรือเปล่านะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยตัดกองนะครับ หรือไม่ตัดนะฮะ
นะครับ เพราะว่า Female Summoner ก็มี
ทิ้งกัน 1ครับ
skill search order ด้วยครับผมเขาก็เลยแบบค่อยตัดทีเดียวอะไรอย่างนี้
อ๋อ ใช่ใช่เกียร์2 search order ได้นะครับ
ใช่ครับผม search เหมือนกันหรือเปล่า
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ มีหรือเปล่า มีฮะ
อ๋อมีครับผม Black Cat Ear นะครับผม
โอ้ตกใจครับ แต่เหมือนเมื่อกี้ draw trigger ติดกันนะฮะ อะไรแยกนิดนึงนะฮะ โอเคครับ search เป็นออเดอร์เกียร์2ครับ โอ้โห เหมือน playmat ขยับไปฝั่งซ้ายเลยนะครับเนี่ย
ครับหมุนๆเรื่อยๆครับหมุนๆ
หมุนๆนะ
เหมือนโต๊ะหมุนนะครับผม <laughs> โต๊ะหมุนบุฟเฟ่อะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงครับผม บุฟเฟ่หูแมวนะครับผม
ผมเซตครับผม Black Cat Ear ครับผม soul blast จั่วการ์ดหนึ่งใบครับ
ครับผม เป็น play order ไปฮะ
แล้วอันนี้คิดการลงนิดนึงก็ลงเป็นใบนี้ครับผม
โอเคครับ บวก 5,000 ครับ เกียร์1แล้วก็ลงเกียร์2นะครับ โอ้เต็มไปหมดเลยฮะ ถ้ามีออเดอร์2ใบสามารถตีเปลี่ยนมือได้นะครับผมสำหรับเกียร์2นะฮะ ไปครับ ไปฮะแวนการ์ดทิ้งมือ1มีหรือเปล่าทิ้งนั่งคิดครับช็อตนี้ยังไงฮะ ช็อตนี้ 11 ทิ้งครับอ๋อเพิ่งทิ้งนะฮะทิ้งจั่วครับผม
ทิ้งครับ เพื่อบวก 5,000 ครับให้ฝ่ายตรงข้ามการ์ดยากขึ้นนะครับผม
ใช่ครับ 11 16 ครับ
no guard นะครับได้เป็นลูกดาแมว
ตกทิ้งเลยปะโอ้โห2 ดอที่
สองดอครับผมเรืองแสงทั้งสองใบเลยครับผม
จริงครับผมโอ้โห แสบตาเหลือเกิน
ที่ตีครับเหมือนทำเทคเฉยๆครับผมบวก 5,000
14ไม่เข้า
ไม่เข้าครับผม
อ๋อเป็น16ฮะแถวหน้าบวก2แต่มันก็ไม่เข้าอยู่ดีฮะ
แต่ไม่เข้าอยู่ดีครับผม
หนักฮะอย่างนี้ดันไม่ไปครับผม ว้า
เป็น trigger ลูกแรกด้วยนะครับผมเป็นแบบ
เสียดายครับ
ตกลูกแรกก็หยุดทั้งสองเลนเลยครับผม
ใช่ครับผมมีการ์ดวางให้เลยครับเข้า turn ฮะบวก 2,000
เข้า turn ก็วาง auto แล้วอะไรครับผมเป็น
ใช่ครับ
Male Summoner ครับผม
เกียร์3 ครับ Male Summoner ครับผม Excel 2 ฮะต้องวางข้างซ้ายก่อนนะครับผม แต่เหมือนสนามจะค่อนข้างเต็มนะครับ ก็ถือว่า
เต็มแน่นอนครับผมเป็น mirror เจอกันเซตเป็นหนังสือครับผม
อารมณ์มารวย แล้วก็ ใช่ครับผมเซตจากหลุมครับแต่ถ้าเซตจากมือนะครับจะได้จั่วการ์ด1ใบ
แล้วก็ลงเป็นใบนี้ครับผม
เกียร์3 ครับ
Moonlight Flower นะฮะ
Moonlight Flower ครับผม มี skill ด้วยนะครับเนี่ย เมื่อเห็นเล่นออเดอร์ครับ สามารถ soul charge 1ครับผม ถ้าในออเดอร์มี4ใบหรือมากกว่าจั่ว1นะฮะ
ก็เป็นเล่นออเดอร์แล้วจั่วคืนนะผม
แล้วก็ลงเกียร์2มาครับผมล่างนี้นะครับ
เกรด2ใบนี้เป็นเมลทีฟนะครับผม
ครับผม แล้วก็มีเกียร์2บาร์ search order อ่ะ กลับมาที่เมลทีครับผม
เมลทีฟมี skill นะครับผมเมื่ออยู่ในนี้โจมตีครับผมจนจบการต่อสู้นี้ครับ soul blast 1ครับคู่แข่งต้องบังคับ intercept ครับผมเท่าที่ทำได้ครับก็เหมือนล้างสนามนั่นเองครับผม
โอ
ล้างส้นามการ์ดที่มีความสามารถ intercept ทั้งหมดครับไม่ว่าจะหลังหรืออะไรก็ได้ครับผม ขอบังคับ intercept ทั้งหมดครับผม
อ้าวแล้วงี้เล่นกับ Protect 2 นี่เขาก็โดนบังคับเสร็จแล้วครับเนี่ย
หนักเลยครับ
โอ้โห
<laughs> หนักเลยครับ
ถือว่าเป็นใบอีกหนึ่งใบที่อาจจะเป็น beta นะครับผม น้องๆก็สามารถลองหามาใส่ได้ครับ เป็นแล็กชุดเก่านั่นเองนะครับ
แล้วก็ลงเป็นเทควันโดครับ
ใช่ครับผมเทควันโดลงแถวหลังบวก5,000นะฮะ
แล้วก็ตีจากแถวหลังได้เนาะ
ใช่ครับผม ถ้าอยู่หลังแวนนะครับ แล้วก็
skill ของ Moonlight Flower ครับผมเล่นออเดอร์
ใช่ครับผม
แล้วก็มี4ใบชาร์จจั่ว มันชาร์จ 1ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยจั่ว
ครับผม ใช่ครับชาร์จใช่ครับ soul charge หนึ่งก่อน แล้วตอนนี้เรียกได้ว่าบุกอย่างหนักหน่วง
แข็งแกร่งครับผม
น่าจะเป็นทิ้งจั่วออเดอร์ฮะ พอมี set order แล้วก็เป็นเกรดหนึ่งครับ ที่สามารถ boost แล้วบวกพลังได้
ครับผมแล้วก็เก็บออเดอร์จากในหลุม2ใบกับเข้ากองใช่ไหมครับ
ใช่ใบหนึ่งฮะ
อ๋อใบหนึ่งเนาะ
ครับผม แล้วก็นี้ครับเทควันโดครับ ไปแล้วฮะ13 5,000 intercept ไปหนึ่งทีฮะ
แล้วก็ van เปิดครับผม
แวนการ์ดนี้ได้ถึง3ได้แล้วฮะ ตอนนี้มีออเดอร์4ใบฮะ
ปรับพลังเรียบร้อยก็เป็น
3ใบ5,000ครับ
อันนี้3ได
ใช่ครับ3ได้แล้วครับ
ว่ามีออเดอร์เซต4ใบครับผม
ใช่ครับผมบวกได้ ก็เป็นได้แรกบอร์ดแล้วก็2เป็น draw trigger ครับ แล้วก็3เกียร์2ครับ
ตกเป็น
ตก front นะครับโอ้
front ครับผม
อย่างน้อยมี1 trigger ครับผม อุ่นใจนะฮะ
หนึ่ง trigger ไม่พอครับแถวหน้ารอดด้วยนะครับผม
ยังดีอยู่ครับ จริงครับผม แต่ว่ากระดานตอนนี้ก็ค่อนข้างหนักนะฮะ
เรียกได้ว่าฝั่งขวากระดานนำแล้วกันนะครับผมแบบ
มันจะ ใช่ครับ
นำโด่งเลยครับ
พอได้เริ่มก่อนด้วยครับ
ครับได้เริ่มก่อนครับผม
แต่ว่า G assist ไปก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ครับ ถือว่ายังเรียกมือกลับมาได้
เพราะตก2ดอ
สุดยอดจริงฮะใช่เพราะตก2
ใช่ครับเพราะตก 2ดอครับผม
draw จริงครับผม draw trigger นี่ปัญหาใหญ่เลยครับ แล้วเหมือนจะมี draw trigger ใน PG เป็น PG ครับผมที่อยู่ในมืออีกใบนะฮะ ตกบอร์ดฮะ นี่เข้า soul ครับ ขุดฮะ
ขุดออเดอร์กลับขึ้นมือ
โอ้โหโทน turn หน้านี่โดนหนักฮะ
โดนหนังสือเล่นงานครับผม
จริงฮะ
ตีทำเทคไหมทำแน่นอน
ทำแน่นอนครับทำก็ตีเข้าชัวร์ สำหรับเกรด2ครับผม ทิ้งมาหนึ่งครับ ทิ้งหนังสือกลับไปที่เดิมฮะ ที่ขุดขึ้นมานะครับ แล้วก็บวกพลังครับ เป็น 19,021 ครับผม 21,000 ขอ 5,000 ยังไงดีฮะเริ่มไม่ค่อยดีแล้วผมสำหรับฝั่งซ้ายมีฮิวอยู่ในมือ2ใบโอเคครับตก draw trigger อีก1ใบฮะ
ขอโจทย์ด้วยละกัน
จริงครับผมเป็น29,000
ก็เป็นเมลทีฟก็โจมตีไม่เข้าทุกใบเลยหรือเปล่าครับผม
เหลือเมลชีฟอีกตัวหนึ่งครับผม
ใช่ครับ
ก็จะตีข้างได้อยู่นะฮะ ตีข้างครับ
ตีข้างได้อยู่อ๋อพอข้างยืน 18,000 เอง
ใช่ครับปล่อยไว้ไม่ได้ฮะ
แต่เขาต้องการไหม ต้องการแหละผมว่า
ประกาศเลยครับให้15,000ครับ
เพราะว่าถ้าปล่อยนี่คือบอร์ดโล่งนะครับผม
จริงฮะมา set board กันใหม่ครับผม มาฮะในเมื่อเขาเริ่มก่อนมาแล้วแต่เรา ride line อย่างถูกต้อง ไปครับโชว์พลังครับ
ครับรายอย่างถูก
ใส่เกียร์ 3ครับนี
รายอย่างถูกต้องไม่จำเป็นต้องมีเกรด2เกรด3ครับผมมีเกรด 1ก็พอ
่ จริงครับ จริงครับผม
<laughs> ทุกอย่างเดี๋ยวมาเองครับ
เป็น ride line ที่แข็งแกร่งมากนะฮะ แล้วก็ขึ้นมือไป1ทีครับ ปึ๊บ อันนี้ เหมือนให้แยกออกไปเลยครับเอาโอเคฮะที่ GS ไว้นะครับผมไปแล้วฮะ
ก็คือ
ไปอยู่ข้างโต๊ะครับ
เจียซิสก็ต้องเอาออกนอกเกมแหละเนาะไม่ได้แบบอยู่ใน
ใช่ครับผม
bind zone อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ครับ
เป็น Accel 2 ครับ
แล้วก็ทิ้งหนังสือไปครับเป็นคอที่ search ขึ้นมาครับผม แล้วก็ ride เป็น Excel 2 ฮะได้จั่วหนึ่งครับ เพิ่มช่องขึ้นมาฮะ
แล้วก็กด skill ครับผมเมื่อลงครับเอาออเดอร์จากหลุมไปเซตนะครับผมจากหลุมหรือจากมือก็ได้ถ้าเซตจากมือจะได้จั่วหนึ่งครับ
ใช่ครับผมเขาเรียกจากหลุมนะครับทิ้งไปนะครับ โอ้โหตกใจครับนึกว่าจะตีแล้วมีเท่านี้ตกใจฮะ
<laughs> วัน Moonlight Flower ครับมีเหมือนกันครับผม
มีใบครับ จริงครับ3ใบครับ4ใบเหมือนกันครับ
โอเคครับแต่ไม่ค่อยเห็นนะครับผมเพราะว่า
หลุดเฟรมมาแล้วครับ
หลุดเฟรมครับผม ชาร์จจั่วครับ
จั่วครับเห็นเล่นออเดอร์ฮะ ผมมี4ใบแล้วครับ
นะครับ ก็เป็นตัวที่ทำให้แบบเราได้คืนเนาะเวลาเราเล่น
Advantage คืนครับหมุนของได้แล้วก็รีดกองได้นิดนึง
ใช่ อือฮึ
ครับผม แล้วก็
skill van ครับทิ้ง
ไม่ครับออเดอร์ครับ
อ๋อ skill ออเดอร์เนาะ
ออเดอร์ครับ
เมื่อเซตทิ้งมือหนึ่งจั่วหนึ่ง
ใช่ครับ
เปลี่ยนมือ
แล้วก็ น่าจะกดเทแวนต่อแต่ทีมเป็นคีย์ไปคาดหวังตัวเล่นมีหรือเปล่านะฮะ โอ้จั่วได้เกรด3 Moonlight Forward ตัวครับผมทิ้งครับ
อันนี้ skill van ของจริงแล้ว
จั่วหนึ่ง จริงครับผมอันนี้ skill van ครับ van ก็จะมี3ได้เหมือนกันแต่ตอนนี้เส้น4ครับผมจำเป็นต้องได้ให้ได้1ฮิวนะครับผม แล้วก็เป็นเกรด3ครับกลับมาอีกครั้งครับมี2
ครับ Moonlight Flower ครับผมมีสองตัว
ตัวแล้ว ใช่ครับผม
อีกฝั่งมีตัวเดียว
แต่ว่าตั้งเกรด3ไว้อีกฝ่ายก็ใช้กดท่าบังคับเสร็จก็ไม่ได้นะ
ใช่ครับอ๋อบอร์ดเขาดีมากเลยครับผมเป็น3-1
ใช่ครับผม
เป็นเกรด3กับเกรด1 ครับผม
แต่ตอนนี้เขาเกรด1ครับผมตีเกรด2ที่อยู่ในซ่อง Excel ไปแล้วฮะ
อืม
ขอ 5,000 ครับอีกฝ่ายไม่ให้ฮะเอาไปเลยครับเดี๋ยวโดนซ้ำนะฮะ
ใช่ครับ
ตีฮะ
อ๋อซ้ำอีกทีครับผมตีเน้นตัดตัวเล่นก่อนครับผมตอนนี้
ใช่ครับ 14,000 นะ บุ้ง กระเด็นฮะ
อ่า
แต่ตีตัดเกรด2ไหม จังหวะนี้อีตีจริงด้วยฮะ ไปครับ 17 19 ฮะ
อืม หายไป3ใบแล้วครับผมแล้วก็แวนตี
แวนการ์ดครับมีเท่านี้ฮะ 17 19สะบัดหนังสือเลยไหม
ไปเลยไหมหยิบมาไปเลยครับผม
มี 3ใบบวก5,000 4 ใบครับ
ปึ๊บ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 3ใบครับ
โอเคครับมีออเดอร์4ใบตรงเงื่อนไขออเดอร์เกรด3ครับหนังสือ แล้วก็ลุกตามจำนวนออเดอร์ที่เหลือครับเอาหนังสือลงหลุมครับลุก3ตัวครับ
ก็กด skill ของ Male Summoner บวกได้ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยกดหนังสือ
เป็นเช็ค3ใบก่อนบวก5,000แล้วก็เช็ค4ใบบวกได้แล้วก็ใช้หนังสือแซกนะฮะแล้วก็ลุกตามออเดอร์ครับผมลุก 3อันนี้ก็
โอเค
PG ให้เลยครับให้ฟอนต์ด้วยฮะ
ได้หนังสือครับโอ้โห
โอ้โห บอร์ด
ชี้ครับผม
ได้มา3ใบได้เท่ากับชิล 15,000 นะในมือหนักนะครับนี่ โอเคครับแต่ก็อีกฝ่ายอยู่ที่เส้น2ครับผมก็ต้องติดตามต่อไปนะฮะ คิดว่าคีพลังใครครับคีพลังเป็นเกรด1ครับผม โอเคฮะบวก 15,000 คีหนึ่งครับเม็ดคีมาแล้วฮะ
เป็นลูกเต๋าคี <laughs> ลูกเต๋าคีหรือว่าอ๋อเป็นกระดาษผมดูแล้ว
จริงครับผม เป็นเม็ดกระดาษครับผม ไปฮะ
หมุนไลฟ์ฟอร์เวอร์โจมตีครับไม่กด skill เมื่อโจมตีครับผมบอกว่าในหลุมมีไหมมี
มีฮะ อ๋อแล้วก็เทคหนังสือครับตัวที่ลุกมาบวก 5,000 นะผมอันนี้ก็จะตีออก22 24นะฮะ แล้วก็คนนู้น8 10 23 23 2 25
ใช่25
ใช่ครับก็คือตกทิศก็ยังไม่หยุดอยู่ดีรวมถึงข้างอีกข้างหนึ่งก็จะเป็นตี24ด้วยเช่นกันขวาสุดนะฮะที่เป็นเกรด3ไม่ได้อยู่ช่องพิเศษนะครับผม
ถ้าขวาสุดผมว่าตีไม่เข้านะเพราะว่ามันบวกแค่ 5,000 กับ 2,000 เป็น 7,000
อ๋อใช่ใช่ครับขออภัยฮะ
ใช่ แต่รอบนี้ก็เลือกเอาเลนบาร์เปิดก่อนอ๋อมีเก็บครับผม นี่
ใช่ครับมี skill
มีอีก skill ครับผมบอกว่าเก็บไม่เกิน2ใบครับถ้าเก็บ2ใบจั่วการ์ด1ใบแล้วบวก10,000ครับผม
เอาตีเข้าแล้วครับโอ้โห
โอ้โห ครับ ตีเข้าแรงด้วยครับ
ครับ
บวกแรงด้วยครับประเด็นคือบวกแรงด้วยครับผมบวกตั้ง 10,000 เลยนะครับผม
หมื่นใช่ครับเป็น 15,000 เป็น 27 29
อ๋อคือเก็บ เสร็จแล้วก็สับก่อนแล้วก็ค่อยจั่วแล้วก็บวก10,000
ใช่ครับ เผื่อจั่วได้ออเดอร์กลับ <laughs> จั่วได้ออเดอร์กลับนี่
ไม่ใช่
ชิว turn นี้นี่เหลือ 15,000 นะเนี่ย
ใช่ครับผมชิวน้อยมากครับจากที่ดูนะครับผม
หนักนะครับ แต่ว่าฝั่งขวาก็ต้องเอาตัวให้รอดใน turn นี้ก่อนนะครับขึ้นเส้น5เลยไหมฮะ
ตอนนี้เส้น4ครับแล้วก็เอา2คีปิดอ๋อแต่ไม่ได้ครับเชโต้ครับ
15,000 จริงครับผมใจเย็นๆนะฮะแล้วก็นี้ครับผมสามารถเอาขึ้นมือได้แล้วก็ลากเพื่อนหนึ่งคนกลับขึ้นมือครับหนีหมดเลยฮะ
หนีหมดเลยครับแต่ใบที่ขึ้นไม่มีชิวนะครับผม
จริงครับก็มีได้บวกหมื่นก็เท่ากับเหมือนได้มาประมาณ 25,000 แต่ว่าผมว่าเขาไม่ยอมแน่นอนฮะสำหรับฝั่งขวานะครับผม
เป็น Excel โอ้โหวางชนกันแล้วครับผม
จริงครับขอ
ครับ
ผัด วางหน่อยนะผมขอให้พื้นที่กันบ้างนะฮะ
นะครับผม
โอ้โหมือ เอาฮะจังหวะนี้จะมีทีเด็ดอะไรให้เราได้ชมครับ
เอาหนังสือมาเซตครับผม
ใช่ครับเป็น5ใบแล้วฮะ
ใช่ครับ5ใบแล้วครับผมยังไม่ได้เซตจากมือนะครับผม
ใช่ครับ turn ที่แล้วไม่ได้ลุกนะครับผมเพราะอีกฝ่ายไม่ใช่เกียร์3นะ ครับก็จังหวะนี้
ตอนนี้เขาก็คิดกันอยู่ว่าตั้งบอร์ดยังไงดีเพราะว่าโดนโลบอร์ดไปหมดเลย
ผมว่ามือค่อนข้างดีฮะเห็นตรงใบขวาสุดเป็นเกียร์2นี่คือการันตีมีออเดอร์อีก1ใบครับผมจะได้เป็นออเดอร์6ใบ มาครับเกียร์2ครับ
กดแน่นอนครับเพราะว่า
บาเซอร์ครับ
ต้องการลุกนะครับผม
โอ้เป็นเกียร์1ฮะเพราะว่าเกียร์2โดน limit ไปนะฮะเหลือใบเดียว
จะเป็น Cat Eye Stone นะครับผม
ใช่ครับ เขายังจั่วต่อฮะ ก็ดีนะครับผมเพราะว่าถ้าในมือค่อนข้าง trigger เยอะก็จะเป็นการันตีตัวเล่นนะฮะ นี่สับตัด3ใบบนลงล่างด้วยฮะสุดยอดนะ
เป็นท่าตัดพิเศษครับผม
นี่ครับท่าไม่ตายหรือเปล่านะ
แล้วก็ความดู ลงไปนี่ของชิโนบิครับ
ตัวนึงครับ ชิโนบิครับ
คาร์บาหนึ่งชุบ ชุบ Moonlight Flower มาครับผม
ใช่ครับตัวชิโนบิครับผม จะเป็นชุบเกรด0ก่อนหรือเปล่าครับแล้วค่อยเป็นเกรดอะไรก็ได้
ถ้าใน order zone มีฮิต3ใบขึ้นไปครับผม1ชุบเกรดอะไรก็ได้
อ๋อ โอเคครับผมก็เลยได้เป็นเกรด3ออกมาอีกทีโอ้โห soul charge เป็นเกรด3อะ
ใช้เป็นเกรด 3
เล่นออเดอร์ครับตัวหนึ่งครับเทคของเกรด3ครับเห็นเล่นออเดอร์ตอนมี4ใบนะฮะ อ๋อไม่เล่นออเดอร์ soul charge 1ก่อนมี4ใบจั่ว
ใช่
แล้วก็ text แวนการ์ดครับทิ้งมือ1บวก5,000ฮะ ยังไม่ใช่เกียร์2ครับผมขอเป็น text แวนการ์ดก่อนนะผม โหเรียกได้ว่า wave turn นี้นี่จัดจ้านมากๆนะฮะ เกียร์1กลับมาอีกครั้งครับผมบวกพลังได้
อ๋อเมื่อกี้
ห้าม intercept ครับ
ผมเห็นผมรู้แล้วว่าเป็นเทคของ ตาแมวครับผมเป็น Cat Eye Stone นะครับผมทิ้งที่ทิ้ง front เพราะเทคแวน
อ๋อ
ใช้เหมือนจะใช้ไปแล้วผมเห็นบวกพลังไว้อยู่
โอเคฮะ
ใช่
ค่อนข้างนัวครับผม
เยอะนะครับผมเยอะ
นี่ครับ
<laughs> ตัวเยอะมาก
ตีฮะ 13ก่อนฮะสตาร์ทที่ 5,000 ครับผมตก trig ตรงนี้อาจจะทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นหรือเปล่าแต่ในมุมมองตัวนี้คิดว่ายากฮะ
ใช่ครับ แต่ว่าตก trig ได้ก็ดีนะครับช็อตนี้ผมว่าตก trig ได้นี่เป็นเรื่องที่ดีมาก
ถ้าตกได้เป็นฮิวนี่คือสุดยอดนะฮะ
อันนั้นสุดยอดครับ
จริงครับผม
<laughs> อันนั้นสุดยอดเลยครับผม
เรียกได้ว่าแบบ เกมแทบจะพลิก
บ่อยครับผมโอ้โห
เป็นออเดอร์เกตหนึ่ง
ไม่นะ
ไว้นะ หนักแล้วฮะ เหลือมือกี่ใบกันนะ
ชิโนบิโจมตีครับ 15,000 ครับผมจะเป็น13บวก2เป็น15
ให้10,000ฮะ
ครับขอหมื่นดิ
แต่มือยังดูเป็นพัดอยู่นะผมถือว่ายังได้อยู่ยังได้อยู่ แต่ wave หลังๆนี่คือหนักหนักขึ้นเรื่อยๆนี่ โอ้ให้หมื่นครับมือ2ใบแล้วครับ
พอหูแมวเหลือ1ใบนี่คือก็ พลังหายไปเยอะเลยนะครับผมถือว่า
ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าตอนเส้น5ไม่ตกทีก็คือก็นับ wave กันค่อนข้างโหดแล้วฮะ ใช้มือ2ใบในการกันแล้วครับ turn นี้ โหฝั่งขวานี่ถือฮิว3ใบถ้าผมมองไม่ผิด นะครับมือ3ใบฮะให้ 15,000ฮะ ก็ ดูฮะ ปึ๊บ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 สับกองการ์ดฮะ
อ๋อเป็น skill ของโอบารอนหรือเปล่าครับ boost เสร็จกลับเข้ากอง
ใช่ครับ
แล้วก็ search Cat Eye Stone กลับขึ้นมือครับผม
แต่มันไม่เหลือแล้ว
ไม่เหลือก็
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยไอ้นี่ก็ได้ฮะ
ไม่เป็นไรครับ
อีกทีหนึ่ง ให้ 15,000 ไปฮะ ตีครับ
กดเทคกดเทค
เกรด2ครับ
กด ทิ้งโอ้ลาทิ้งพีจีครับผมเพราะว่าเป็น
ตีแบบ ยิงพีจีฮะ
deck wave เหมือนกันครับผม
จริงครับ final turn นะครับผมไฟนี้คำนี้นี่ขึ้นมาแน่นอนครับผมในใจนะฮะในใจ
แต่ในใจครับ
ไม่ได้พูดกับฝ่ายตรงข้ามนะฮะ
พวกกับฝ่ายข้ามนี่โดนนะครับผม
จริงครับผมไม่ควรทำนะฮะ โอ้
โอ้โหการบินครับ
quick shield 20,000ครับนับ wave ครับ
ชิวบินชิวบิน
โอ้โห น่าจะมีสัก7ใบนะฮะ
การ์ดก่อนครับ
20,000ฮะเสียมือไป4ใบครับเธอนี้
แวนการ์ดโจมตีครับผม
ด้วยพลังสุดยิ่งใหญ่
กด skill ก่อนครับบวก drive นะครับผมบวก 5,000 บวก drive แล้วก็กด skill หนังสือครับผม
ครับ โอ้โห
มี order zone 5ใบลุก 5ใบครับผม
สีเลยฮะจังหวะนี้
โอ้โห
ต้อง2 Final Heal แล้วฮะ
แบบนี้หนักข้อเลยครับผมว่า
จริงฮะ
ลุกทุกใบครับผมแล้วก็ข้างหลังก็ตีจากทั้งข้างหลังได้อีก
จริงครับ
เทควันโดนะครับผม
ใช่ครับมี2 choice ครับปล่อย Vanguard ให้ได้ heal นะครับผม
โอ้เทควันโดโจมตี 18,000 ด้วย
ป้องกันครับ
perfect guard ก่อน
perfect guard ทิ้งเกียร์3ไปหนึ่งที
ได้เลยครับคีครับผม
เสียมือไป6ใบแล้วฮะ ชี้ฮะ ชี้ครับคุยแป๊บฮะ
คิดก่อน
ช็อตนี้ช็อตตัดสินแล้วฮะดูจากทรงครับ
มันจะโอ้คีพลังให้กับเทควันโดทั้งหมดครับ
โอ้โห ยิ่งใหญ่ โอเคครับโอ้ยเทควันโดมีคีครับผม
จะเป็นโจมตี 28,000 2คีครับ
เข้มปิด จริงครับ ยากแล้วครับอันนี้ ถึงเกตหนึ่งไปนะฮะชิโนบินะครับผม20ถ้วนนะฮะ
ใช่ครับ20ถ้วน หนังคิดหนักอยู่ครับผม ก็ดูจากมือไม่น่าพอนะครับผม
เพราะว่า turn ที่แล้วได้ไปมีแค่
อาจจะพอก็ได้ครับ
15,000 นะ
ใช่ครับ
หนักอยู่ฮะ ซึ่งอาจจะใช้ไปแล้วนะครับผม
เห็นรวมๆมือบอร์ดก็น่า 2-3 ใบนะครับผม
ใช่ครับ ตอนนี้เขาใช้มือกันไปแล้วใน turn นี้ฝั่งซ้ายนะครับ6ใบนะฮะ6ใบ เดี๋ยวเรา ดูกันต่อฮะว่าเขาจะกาดยังไงเพิ่มนะฮะ
ใช่ครับ
แต่ช็อตนี้มันค่อนข้างยากครับปล่อยไปครับ
รอดู Final Heal แต่ไม่มีนะครับผม
เหลือมืออีก6ใบครับผมไม่พอจริงครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับมิลเลอร์นะครับผม
ใช่ครับกับ banlist ที่ใส่หูแมวได้1ใบ
ใช่ใบเดียวเท่านั้น
ครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดติดตามช่อง Kidzncardz Channel สำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ปอ
และผมไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ